สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ณัฐกุลช่องขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามารับชมที่ดิน ติดถนนคอนกรีต อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะตั้งอยู่หมู่บ้านโกกตำบลหนองไข่น้ำนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินนะครับเป็นที่นานะครับผมมีหน้ากว้างติดถนนนะครับ ถึงแปดสิบเมตรนะครับผมด้านข้างสองข้างนะครับ จะมีขนาดความยาวนะครับสี่สิบเมตรท้ายที่ดินนะครับก็จะมีขนาดความกว้างแปดสิบเมตรเท่ากันกับด้านหน้านะครับผม ที่ดินนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมหน้ากว้าง ยาวตามถนนคอนกรีตเลยนะครับผม น้ำประปาไฟฟ้านะครับจะอยู่ตรงข้ามกับที่ดินเลยนะครับสามารถดึงเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผม มีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับสองไร่ เจ้าของที่ดินนะครับได้ร้องขาย ในราคา ไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมหรือยกแปลงนะครับในราคา สองล้านห้าแสน บาทนะครับ ที่ดินสวยมากนะครับเหมาะแก่การทำธุรกิจนะครับได้หลายอย่างนะครับผม อยู่ใกล้กับถนนวงแหวนหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับเพียงสองร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับผมทำเลดีนะครับ เหมาะแก่การทำคาเฟ่นะครับทำร้านอาหารทำรีสอร์ทนะครับ ทำโกดังสินค้านะครับก็สามารถทำได้นะครับผม สำหรับที่ดินนะครับแปลงนี้นะครับ ที่ดินนะครับจะอยู่ ใกล้กับถนนวงแหวนหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับเพียงสองร้อยห้าสิบเมตร อยู่ใกล้วัดบ้านโกกนะครับหกร้อยห้าสิบเมตร ใกล้ถนนหลัก หมายเลขหนึ่งศูนย์สี่เก้านะครับหนึ่งกิโลเมตร อยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์หมายเลขสองศูนย์ห้านะครับห้ากิโลเมตรนะครับ อยู่ห่างจากเมืองนครราชสีมานะครับสิบหกกิโลเมตร และอยู่ห่างจากเซ็นทรัลมหานครนะครับก็สิบหกกิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินอยู่ในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับผม และอยู่ใกล้ถนนวงแหวนหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับ เพื่อ อา อยาก สร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านสวนนะครับผม ทำโคกไร่หนองนานะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองของเรานะครับผมก็ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะมากเลยนะครับผม การสะดวกสัญจรไปมาก็สะดวกนะครับ ลูกค้านะครับสามารถนัดชมที่ดินได้ตลอดเลยนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ หรือ แอดไลน์นะครับ ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ กับผมนะครับและทีมงานนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ